สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาไทยในระดับชั้นป .4 นะคะ ก่อนหน้านี้คุณครูได้ให้ลูกนะคะ ดูเนื้อเรื่อง แล้วก็ถามว่าแบบฝึกหัดนะคะ เป็นการตอบคำถามจากเรื่อง ลูกดูเรื่องแรกก่อนนะคะ เรื่องแรกที่คุณครูให้ดูไป นะคะ แรงพิโรธจากฟ้าดินใช่ไหมคะ และครูก็ถามว่าจากเรื่องมีตัวละครใดบ้างเอาจากเรื่องมีตัวละครอะไรบ้างคะเอาน้อง เดี๋ยวเรียกตอบทีละคนนะลูกนะ น้อง เลขที่30ห้องป .4/2 ค่ะ
ค่ะ ตัวละครมีกิ่ง ชาวบ้าน ลุงผู้ใหญ่ พ่อ แมวเหมียว ผู้เฒ่า
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้อ่านเรื่องโอมพินิจมหาพิจารณากันไปแล้ว ในวันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ในเรื่องนี้กันบ้างนะครับ
เมื่อคาบที่แล้ว เราได้ฟังเรื่องโอม พินิจมหาพิจารณา มีใครตอบครูได้บ้างคะ ว่ามีคำศัพท์ยากอะไรบ้าง
เตลิดครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งคำว่าตะเลิด อ่านว่า ตะเลิด หมายถึงกระเจิดกระเจิง ถ้าอย่างนั้นให้นักเรียนช่วยกันบอกคำศัพท์และความหมายกันนะคะ คำว่าเครื่องมือ อ่านว่าเครื่องมือ หมายถึง สิ่งของสำหรับใช้ในการทำงาน หรืออาจหมายถึง คนที่ถูกนำมาใช้เพื่อประโยชน์บางอย่างค่ะ หลังขดหลังแข็ง อ่านว่า หลังขดหลังแข็ง หมายถึงคำเปรียบเทียบคนที่ทำงานต่อเนื่องกันนาน โดยไม่ได้หยุดพักค่ะ
ภัยพิบัติ อ่านว่า ภัย พิ บัติ หมายถึง อันตรายที่นำมาซึ่งความสูญเสียอย่างใหญ่หลวงครับ
พิเคราะห์ อ่านว่า พิเคราะห์ หมายถึง คิดทบทวนค่ะ เก่งมากค่ะนักเรียนทุกคน และนอกจากที่นักเรียนทุกคนบอกแล้ว ก็ยังมีคำว่า ใคร่ครวญ อ่านว่า ใคร่ครวญ หมายถึง คิดทบทวนให้ดีซะก่อนลงมือทำค่ะ ธงชัย อ่านว่า ธงชัย หมายถึงธงซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งชัยชนะ ต่อมาคือคำว่าไปรษณีย์อ่านว่าไปรษณีย์หมายถึงวิธีการส่งหนังสือหรือจดหมายโดยมีพนักงานที่ตั้งโดยองค์การทางราชการทำหน้าที่รับส่ง คำต่อมาคือยนต์อ่านว่า ยนต์หมายถึงมองดู และสุดท้ายคือคำว่าหม่นหมองหมางอ่านว่า หม่น หมองหมางหมายถึงไม่ผ่องใส ไม่สบายใจ ไม่เบิกบานค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราลองนำคำศัพท์ที่ได้มาแต่งเป็นประโยคกันนะคะ
ถ้าอย่างนั้นผมขอแต่งคำว่าเตลิดนะครับ
ได้สิคะวิน แล้วจะแต่งคำว่าอะไรคะ
ผมจะแต่งว่า ชาวบ้านต่างพากันวิ่งเตลิดเปิดเปิงหนีเอาตัวรอดเมื่อเกิดดินถล่มครับ
คำต่อมาจะแต่งว่าอะไรดีคะ คำต่อมาคือคำว่าเครื่องมือ พิมพ์จะแต่งว่าเยาวชนควรระมัดระวังไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือของผู้ค้ายาเสพติดค่ะ ใช่แล้วค่ะพิมพ์และประโยคนี้ถือว่าเป็นข้อคิดให้สำหรับเพื่อนๆนะคะ ต่อมาคือคำว่าหลังขดหลังแข็งใครจะเป็นคนแต่งคะ กิ่งเองค่ะ ซึ่งกิ่งจะแต่งว่า พ่อแม่ต้องทำงานหลังขดหลังแข็งเพื่อหาเงินให้ลูกเรียนหนังสือค่ะ แต่งประโยคได้ดีมากค่ะกิ่งเพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนก็ควรที่จะตั้งใจเรียนหนังสือนะคะจะได้สมกับที่พ่อแม่ลำบากเพื่อเรา
ถ้าอย่างนั้นผมขอแต่งคำว่าภัยพิบัตินะครับ การเกิดสึนามิในภาคใต้ถือเป็นภัยพิบัติร้ายแรงของประเทศไทยครับ
เรามาถึงคำสุดท้ายกันแล้วนะคะ นั่นก็คือพิเคราะห์ ใครจะอาสาแต่งคำนี้บ้างคะ จอยเองค่ะ ซึ่งจะแต่งว่าการตัดสินใจเรื่องที่สำคัญ เราควรที่จะพิเคราะห์ให้รอบคอบ เพื่อมิให้เสียใจภายหลังค่ะ
หลังจากที่เราได้รู้จักกับคำศัพท์กันไปแล้ว เรามาดูกันนะครับ ว่ามีการใช้พจนานุกรมอย่างไร แต่ น้องๆยังจำกันได้ไหมครับ ว่าเราเคยเรียนเรื่องพจนานุกรมกันไปแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปทบทวนเรื่องพจนานุกรมกันนะครับ
หลังจากที่เราได้เคยเรียนเรื่องพจนานุกรมกันไปแล้ว มีใครตอบครูได้บ้างคะ ว่าพจนานุกรมคืออะไร
พจนานุกรม คือ หนังสืออ้างอิงที่เป็นคู่มือในทางภาษา ซึ่งให้ความรู้เกี่ยวกับคำที่มีความสำคัญในการใช้ภาษาในการสื่อสาร ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนได้อย่างถูกต้องสมบูรณ์ในชีวิตประจำวันครับ
เก่งมากค่ะท็อป และนอกจากนี้มีใครรู้บ้างคะ ว่าพจนานุกรมมีประโยชน์อย่างไร ประโยชน์ของพจนานุกรมก็คือ ช่วยในการตรวจสอบการเขียนสะกดคำ บอกว่าคำนั้นๆออกเสียงอย่างไร บอกความหมายของคำนั้นๆ ช่วยให้ทราบประวัติของคำว่ามาจากภาษาใด และช่วยให้ทราบชนิดของคำค่ะ ใช่แล้วค่ะกิ ถ้าอย่างนั้นครูจะสรุปให้ฟังนะคะ ว่าพจนานุกรมนั้นเป็นหนังสืออ้างอิงที่จำเป็น เนื้อหาประกอบไปด้วยคำต่างๆ เรียงตามลำดับตัวอักษร โดยในแต่ละคำจะอธิบายให้ทราบเกี่ยวกับตัวสะกด การออกเสียง ความหมาย คำจำกัดความ ชนิดของคำ เป็นต้นค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ จำพจนานุกรมกันได้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาดูกันนะครับ ว่าภายในพจนานุกรมนั้นมีอะไรบ้าง โดยการให้น้องๆกดปุ่มที่อยู่ด้านล่างครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆมีวิธีจดจำคำศัพท์อย่างไรให้จำได้แม่นและจำได้ขึ้นใจ
เรามาดูตัวอย่างวิธีจำคำศัพท์ให้แม่นและจำให้ขึ้นใจกันนะครับ วิธีที่จะทำให้เราสามารถจดจำคำศัพท์ที่เรียนมาให้แม่นยำและจำได้ขึ้นใจก็คือ ให้น้องๆขยันท่อง ทบทวน และเขียนคำศัพท์นั้นบ่อยๆ เมื่อเราทำอะไรบ่อยๆเป็นประจำ สมองของเราจะจำโดยอัตโนมัติครับ
เวลาหมดแล้วครับน้องๆ หลังจากที่เราได้รู้จักกับคำศัพท์กันไปแล้ว ในครั้งหน้านะ
นะคะคุณครูได้ให้ดูไปเมื่อตะกี้นะคะคำศัพท์ในเนื้อเรื่อง การแต่งประโยคและยังมาถึงการใช้พจนานุกรมนะคะสิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียมต่อไปนี้ก็คือนะคะพจนานุกรมของเราจะต้องมีและก็ลองฝึกใช้ดูนะคะก่อนหน้านี้คนที่เคยเรียนกับคุณครูนะคะก็จะรู้ว่าพจนานุกรมใช้ยังไงนะคะแล้วก็ หาแบบไหน นะคะเราได้ฝึกใช้ไปแล้วตอนอยู่ป.3 พอเรามาขึ้นป.4 เราก็จะได้ใช้คล่องขึ้นนะคะสำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ